ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากเหตุการณ์นองเลือดได้จบลง ทุกคนต่างแยกย้ายเดินทางกันต่อ ไม่ว่าจะทั้งฝั่งของวริยะหรือพวกภพ ทั้งหมดเข้ามาในอีกเส้นทางหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเชื่อมต่อไปยังที่ใด มันเป็นเพียงแค่บันไดวนลงไปสู่ความมืด รอบๆผนังกำแพงก็มีแต่อักขระสีแดงฉานปรากฏตามเส้นทาง ดูเหมือนว่ามีเพียงแค่วริยะกับฟ้าที่อ่านออก แต่ปอบสาวไม่รู้ความหมาย นอกจากชายชุดคลุม ส่วนพวกภพเหตุการณ์ชวนให้อึดอัดเช่นกัน เสื้อผ้าที่เคยสวมใส่จากเมืองข้างบนได้หายไป อีกทั้งภพก็ยังสลบเหมือดไม่ได้สติ ลมหายใจของเขานั้นแผ่วอ่อนจนอาการน่าเป็นห่วง พรรคพวกทำได้เพียงแค่คิดถึงความหวัง ทางข้างหน้าอาจจะมีวิธีรักษา ก็จะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เสียงฝีเท้าดังก้อง ตามธรรมดาของสถานที่แคบและจำกัด ทุกอย่างยังคงเป็นปกติตามเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน แม้ว่าพวกคณะเดินทางจะเดินมาแล้วพักใหญ่ อาการเหนื่อยหอบของพี่ใหญ่ที่ไม่ใช่แบกแค่ร่างของตน ยังมีภพผู้เป็นภาระอีก ธรรมดาที่เขาจะเหนื่อยอ่อนก่อนใครเพื่อน แต่เขานั้นก็ไม่ได้ปริปากบ่นออกมาสักคำ เพราะว่าเสียงลมหายใจแรงและถี่ทำให้สอนผู้เดินไม่ห่างสังเกตเห็นได้ จึงบอกเรื่องนี้กับลุงคมและลุงสาที่กำลังแบกข้าวของพะรุงพะรังโดยไม่ได้สังเกตทำให้ลุงคมตัดสินใจที่จะพักอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครานี้ความกระหายอยากอาหารที่ไม่ได้สัมผัสมานาน หลังจากอยู่ในเมืองสัมภเวสีที่ว่าได้กลับเข้ามาทำให้กายรู้สึก หลังจากเสื้อผ้าของชาวเมืองสัมภเวสีข้างบนหายไปทำให้ลุงคมวางห่อผ้าขนาดใหญ่ลงบนพื้นเก็บควานหาข้าวของที่ปะปนกันอย่างไม่เป็นระเบียบ อันได้มาจากพวกสยามเทรดดิ้งด้วยความตั้งอกตั้งใจ ก่อนจะหยิบซองสีเขียวเข้มสองซองขึ้นมา พี่ใหญ่ผู้วางกองพบข้างๆตนถามขึ้นมาทันที หลังจากได้เห็นว่ามันคืออะไร เห็นไปคุยกับพวกสยามเทรดดิ้งอยู่นานสองนาน แล้วก็เอาห่อผ้านี้กลับมา เหตุที่พี่ใหญ่ถามออกมาเช่นนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าไปร่วมวง เนื่องจากต้องดูแลภพ ลุงคมไม่รอช้า รีบนำเสนอทันที นี่เขาเรียกว่าอาหาร MRE มันเป็นอาหารของทหารใช้ในการยังชีพ ยามเมื่อมีศึกสงคราม ต้องยอมรับว่าพวกสยามเทรดดิ้งมันเตรียมการได้ดีทีเดียว ขณะพร่ำพรรณนาถึงสิ่งที่กำลังถือ แต่ละคนก็แกะอาหารบรรจุซองนี้ออกมา ด้วยเพียงแค่การฉีกอันไม่ยากเย็นนัก ทันทีที่ห่อเปิดออก พวกเขาไม่รอช้าที่จะเทอาหารมื้ออันโอชะออกมากองบนพื้นทำให้ได้เห็นบรรจุภัณฑ์เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ประมาณ 4-5 ชิ้นออกมากองรวมกัน แต่ละคนเริ่มหยิบจับของพวกนี้ขึ้นมาดู มีทั้งข้าวแกงอะไรสักอย่างผลไม้อบแห้งและลูกอมเพียงแค่1เม็ดต่อซองบรรจุซองขนาดใหญ่พวกเขาไม่รอช้าแกะข้าวอาหารหลักสำคัญก่อนจากนั้นก็แกะซองแกงซึ่งมันเป็นสีส้มเทเข้าไปคลุกกับข้าวอุปกรณ์อย่างช้อนชามไม่มีจึงไม่ต้องพูดถึงสิ่งเดียวที่ใช้กินอาหารในมื้อนี้คือมือเปิดกินกันแบบสมัยก่อนดีที่ว่าแกงอันรวมเข้าไปกับข้าวมันไม่ได้เป็นแกงที่มีน้ำเยอะพอเพียงแค่คลุกคลิกเท่านั้นลุงคมไม่รอช้าพิสูจน์กลิ่นว่าเป็นแกงอะไรแกเปิดถุงหลังจากเขย่าคลุกเคล้าจนคิดว่าได้ที่แล้วเสียงสูดลมหายใจสิ้นลงพร้อมกับคำตอบที่บอกว่า มันเป็นแกงเผ็ดไก่ ลุงสาไม่รอช้าที่จะถามหลังได้ยินคำตอบเหตุใดสหายของตนจึงตีความออกมาได้เช่นนี้ลุงคมบอกรายละเอียดตนนั้นจำกลิ่นของมันได้ดีอีกทั้งที่รู้ว่าเป็นไก่เพราะตาฮาลาลที่อยู่ข้างซองอันประกอบกับรายละเอียดส่วนผสมของเนื้อแกงว่าแล้วไม่รอช้าลุงคมขอเปิดเป็นคนแรกทันทีที่วักทั้งแกงและข้าวเข้าปากแกก็ส่งเสียงครางในลำคอราวกับว่าอภิรมย์ในอาหารมื้ออันโอชะที่ว่านี้ทำให้พี่ใหญ่แซวแก อร่อยขนาดนั้นเลยหรือลุงคมรีบส่ายหน้าก่อนตอบว่า ไม่เลยวะ รสชาติอย่างกับข้าวแดงในคุกข้าวแข็งกรอบเป็นก้อนอย่างกับกรวดแต่แกงเผ็ดไก่ก็พอกินได้อยู่บ้างเอาเป็นว่ากินกันตายก็ถือว่าให้10 เต็ม 10พรรคพวกที่ได้ยินทำใจก่อนจะกลืนอาหารที่ว่านี้ลงคอมันจริงอย่างที่ลุงคมแกได้กล่าวบอกแต่ถึงกระนั้นผลไม้อบแห้งยังพอที่จะทำให้รู้สึกถึงความเป็นคนอร่อยอร่อยได้บ้างไม่นับลูกอมที่มีเพียงแค่เม็ดเดียวมันละลายจนกลายเป็นของเหลวเมื่ออาหารแสนทนทุกข์หมดสิ้นไปอย่างไม่มีใครบ่นอะไรไปมากกว่าที่ลุงคมกล่าวการเดินทางเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งกระทั่งว่าเดินกันมาได้อีกสักพักแสงสีแดงจากอักขระโบราณก็เริ่มลดน้อยลงพวกคณะเดินทางสังเกตได้ อันเนื่องมาจากว่าทัศนวิสัยเริ่มจะไม่ชัดกระทั่งทุกอย่างมืดดับสนิทคราวนี้พวกคณะเดินทางมีอาการตระหนกด้วยเหตุที่ว่าต้องก้าวย่างไปบนไดแคบๆไม่ได้กว้างมากนักไหนจะสัมภาระและพบอีกทำให้ลุงคมออกคำสั่งให้เอามือจับไหล่กันเอาไว้โดยลุงคมจะเป็นผู้นำตามมาด้วยพี่ใหญ่ที่แบกภพสอนแล้วก็ปิดท้ายด้วยลุงสาบัดนี้จึงกลายเป็นว่าเหมือนการเล่นรถไฟในสมัยเด็กๆลุงคมก่อนจะเดินลงขั้นถัดไปแกใช้เท้ากวาดออกไปเบื้องหน้าเพื่อสัมผัสก่อนที่จะลงน้ำหนักหากว่าเกิดอะไรขึ้นจะได้ชักเท้าขึ้นมาได้ทันซึ่งสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจทำออกมาเช่นนี้การเดินเท้าก็ช้าลงไปมากจิตใจก็เริ่มห่อเหี่ยวอันเนื่องจากทางออกที่วาดฝันคิดเอาไว้ยังมองไม่เห็นเดินกันมาได้อีกสักพักหนึ่งจู่ๆเสียงบางอย่างก็เกิดขึ้นทำให้ลุงคมสั่งหยุดเดินทุกคนทำตามพากันสดับหูฟังมันอื้ออึงและก้องกังวานด้วยสภาพพื้นที่ทำให้ไม่สามารถจับใจความของประโยคหรือคำอะไรได้เลยกระทั่งกินเวลาไปอีกสักพักหนึ่งลุงคมเห็นว่า หากไม่ขยับเขยื้อนหรือเดินทางต่อจะไม่เป็นการอันดี จึงออกคำสั่งอีกครั้งด้วยแต่ละคนระมัดระวังตัวมากขึ้นสาเหตุที่ลุงคมตัดสินใจเดินทางในความมืดเสียเวลามันก็ส่วนหนึ่งแต่เสียงพึมพำอะไรสักอย่างมันก็อยู่ข้างหน้าฟังแล้วยังอยู่อีกไกลเมื่อใกล้ค่อยว่ากันอีกทีทว่าเดินกันได้ไม่ถึงอึดใจเสียงมันก็หายไปเสียดื้อๆจะว่าดีก็ดีแต่จะว่าสยองก็สยองมันปะปนผสมในอารมณ์ไม่รู้จะบอกคำใดดีแต่ถึงกระนั้นเท้าก็ยังต้องเดินย่างก้าวหยุดพักหาได้ไม่ทำให้พี่ใหญ่ต้องเริ่มเรียกพบเพื่อว่าเขาจะตื่นมาช่วยกับเหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจนี้แต่เรียกเท่าไหร่ไม่มีทีท่าว่าพบมันจะตื่นขึ้นมารับคำทำให้ลุงคมถามกับพี่ใหญ่สัมผัสอะไรได้บ้างหรือไม่พี่ใหญ่เพ่งสมาธิจับสัมผัสสิ่งที่คาดเป็นอันตรายแต่ทว่าก็ไม่รู้สึกถึงสิ่งใดจึงเอาความบอกกับลุงคมหลังได้รับคำตอบชายวัยกลางคนบอกให้เร่งฝีเท้ากันก่อนแม้ว่ามองไม่เห็นอะไรก็ตามทุกคนเอาตามอย่างที่ลุงคมว่าแต่ทันใดนั้นเสียงอื้ออึงดังก้องเสียงเดิมเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่ซึ่งน่าแปลกในครั้งนี้มันได้ยินจากทางข้างหลังทุกคนหันไปยังทิศที่ได้ยินเสียงแต่ก็มองไม่เห็นเนื่องจากความมืดขนกายบนร่างตั้งลุกชูชันกันอย่างไม่ได้นัดหมายหลังมีความรู้สึกเย็นวาบกระทบแผ่นหลังขณะที่ความรู้สึกของแต่ละคนดิ่งเสียงขึ้นลำดังแกรกโดยหญิงสาวนามว่าสอน ดังแทรกเสียงหลอนๆที่ลอยวนอยู่รอบตัวสอนได้บอกกล่าวกับพรรคพวกอย่างน้อยเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนดีกว่าทุกคนซึ่งเห็นด้วยกับความคิดของเธออีกอย่างหนึ่งกระสุนในตอนนี้ที่หญิงสาวมีมันได้มาจากพวกปริยะกระสุนปลุกเสกดังที่พวกปริยะว่าแล้วลุงคมเปลี่ยนความคิดบอกให้พี่ใหญ่วางพบลงก่อนตอนนี้ต้องยืมมือของพี่ใหญ่ถือมีดหมอของไอ้พบมันคนไม่กี่คนในหมู่คณะที่ใช้มีดหมอได้พี่ใหญ่ปฏิเสธทันควันโดยอ้างว่าตนที่เคยสัมผัสใช้มันมาแล้วครั้งหนึ่งรู้สึกว่ามีดหมอมันจะดึงฉุดตนให้ดำดิ่งความรู้สึกคล้ายกับป่วยไข้อย่างบอกไม่ถูกลุงสาจึงอาสาเป็นคนใช้มีดหมอเองตนก็พอทำได้อยู่บ้างพี่ใหญ่ไม่รอช้าเมื่อมีคนรับชะตาแทนตนรีบคว้ามีดหมอออกจากห่อผ้าโดยการคลำหากระทั่งเจอก็ยื่นให้กับลุงสาด้วยความเร็วไวชายติดอ่างอย่างลุงสาถือกำมันเอาไว้แน่นโดยที่เขาไม่รู้สึกอะไรสักอย่างในขณะตอนที่ถือนอกเสียจากใจวิววิวกระทั่งเสียงฟังไม่ได้สับดังเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีพวกคณะเดินทางตาโตเหตุเมื่อเสียงเข้ามาใกล้จากเสียงที่ไม่ได้สับก่อนหน้ามันก็เริ่มจับใจความได้เสียงพวกนี้มันคือเสียงบทสวดคุ้นหูยิ่งนักพวกคณะเดินทางตั้งใจสดับฟังเพื่อค้นหาความหมายปรากฏเสียงบทสวดที่ได้ยินมันเป็นภาษาบาลีดังพร้อมเพรียงราวกับว่ามีมากกว่าหนึ่งเสียงขณะที่พวกคณะเดินทางกำลังตั้งใจฟังพร้อมกับตั้งรับไปด้วยนั้น จู่ๆจุดที่เกิดเสียงมันก็เริ่มมีแสงไฟสีเหลืองนวลค่อยๆสว่างขึ้นมาทุกคนต่างเพ่งสายตาไปยังแสงไฟเดียวในความมืดกระทั่งเห็นว่าภายใต้แสงไฟนั้นไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากความว่างเปล่ากับรัศมีแสงที่ติดฉายบนกำแพงแม้ว่าจะมองไม่เห็นอะไรแต่เสียงบทสวดภาษาบาลียังคงดังอยู่ไม่ขาดสาย พร้อมๆกับดวงแสงไฟที่ว่าเริ่มเขยื้อนตามขั้นบันไดตรงมายังพวกคณะเดินทางสอนไม่รอช้ายกปืนชี้ไปยังแสงไฟที่ว่าด้วยคำบอกของพี่ใหญ่ทำให้หญิงสาวหันมาถามกับพี่ใหญ่ว่าให้ตนเล็งไปยังจุดไหนเล็งใครพี่ใหญ่ก็สวนกลับทันทีเขาไม่รู้ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆแต่ก็ยังกำชับให้หญิงสาวอย่าลดปืนลงลุงสาเช่นกันเขาตั้งท่ามั่นจนกระทั่งแสงไฟที่ว่าเข้ามาใกล้คราวนี้ได้เห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นนอกจากเสียงบทสวดภาษาบาลีคือเงาของคนอันประทับอยู่กับกำแพงคล้ายกับหนังตะลุงซึ่งเงาที่ว่ายืนไล่เลียงกันสี่เงาพอดิบพอดีไม่ขาดไม่เกิน ยิงเลยยิงเลยพี่ใหญ่ตะโกนขึ้นสอนก็สวนกลับยิงใครยิงอะไรพี่ใหญ่ยังตะโกนคำเดิมในจังหวะที่สอนนั้นกำลังจะเหนี่ยวไกช่วงเสี้ยววินาทีลุงสาแกบอกให้สอนนั้นลดปืนลงด้วยสติของหญิงสาวทำให้เธอไม่ยิงอย่างที่ลุงสาว่า กระทั่งแสงไฟสีเหลืองนวลเข้ามาถึงพวกคณะเดินทางทุกคนต่างแหกปากร้องด้วยความตกใจไม่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นแหกปากได้สักอึดใจแต่ละคนก็ลืมตาเหมือนกับได้สติปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกตนนอกจากเงาแปลกๆสีร่างที่ติดอยู่กับกำแพงข้างๆมันหยุดนิ่งพร้อมๆกับเสียงบทสวดภาวนาที่จบลงด้วยคำว่าสาธุพวกคณะเดินทางต่างมองเงานี้อย่างไม่วางตาโดยหันอาวุธทั้งสองชิ้นไม่ว่าจะเป็นปืนหรือมีดหมอเข้าหาเตรียมพร้อมลงมือได้ทุกเมื่อหากว่าเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นทว่ามันไม่เป็นดั่งคิดในแง่ลบเหตุการณ์ยังเป็นปกติทุกอย่าง ทันใดนั้นเสียงบทสวดภาษาบาลีก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งพี่ใหญ่ไม่ทันได้ตั้งตัวตกใจร่างโอนเซไปทางใจกลางที่ซึ่งไม่มีราวกั้นลุงคมลุงสาพยายามคว้าตัวของพี่ใหญ่แต่ก็ทำไม่สำเร็จนิ้วมือหลุดคลาดกันเพียงนิดเดียวทำให้พี่ใหญ่ร่วงตกลงไปในช่องตรงกลางของบันไดวนทุกคนแหกปากร้องด้วยความตกใจพี่ใหญ่เช่นเดียวกันหลังจากพี่ใหญ่ตกลงไปได้ไม่นานแสงกับเงาที่ปรากฏอยู่บนกำแพงขยับเขยื้อนอีกครั้งลัดเลาะไปตามผนังที่ติดกับบันไดปล่อยให้พวกคณะเดินทางเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของพี่ใหญ่ จากเสียงพี่ใหญ่ที่ได้ยินดังตั้งแต่เริ่มตกบัดนี้เริ่มไม่ค่อยได้ยินเสียงของเขาแล้วสอนหลั่งน้ำตาอันเนื่องจากว่าเสียสมาชิกพรรคพวกคนสำคัญไปประกอบกับเธอเป็นหญิงที่อารมณ์อ่อนไหว ทุกคนนั่งก้นจ้ำเบ้าลงกับพื้นก่อนสอนหันมากล่าวโทษลุงสาผู้เป็นต้นเหตุไม่ให้ตนนั้นยิงลุงสาที่ทั้งตกใจและรู้สึกผิดไม่ได้ตอบโต้อะไรแกยังคงอยู่ในอาการช็อกจึงเป็นหน้าที่ของลุงคมบอกเหตุผลที่ลุงสาแกได้ห้ามสอนเอาไว้คือหากยิงปืนในที่แคบแบบนี้กระสุนอาจจะเด้งมาโดนพวกตนก็ได้ประกอบกับเสียงของปืนมันสามารถทำให้หูหนวกได้และท้ายที่สุดสอนจะต้องยิงใครเป้าหมายจริงๆสอนเห็นหรือจริงๆมันไม่ใช่ความผิดของลุงสาลุงคมกล่าวพร้อมกับตั้งคำถามไปในตัวหลังจากหญิงสาวได้ฟังเหตุผลมันก็เป็นจริงอย่างที่ลุงคมว่าทั้งหมดเธอได้สติกล่าวคำขอโทษกับลุงสาทางชายวัยกลางคนอย่างลุงสายิ้มแห้งๆโดยบอกว่าตนนั้นไม่ถือโทษโกรธสาเหตุการตายของพี่ใหญ่ในครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นเพราะตนจริงๆก็ได้หลังลุงสาพูดจบทุกคนสงบนิ่งไปสักพักใหญ่เสียใจในสิ่งที่เกิดแต่ดวงตายังคงมองแสงสีเหลืองที่ตอนนี้ไหลวนลงไปอยู่ชั้นล่างลึกลงไปมากขณะที่ทุกคนกำลังเศร้าสลดเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดจู่ๆสอนก็พูดขึ้นว่า ไอ้แสงบ้าเมื่อกี้มันคืออะไร แล้วเงาคนพวกนั้นเป็นใคร มาสร้างความชิบหายแล้วก็จากไป ขอโทษลุงสาที่สอนกล่าวหาลุงทั้งๆที่มันไม่ใช่ความผิดของลุงแม้แต่น้อย หญิงสาวกล่าวพร้อมกับยกมือไหว้ด้วยใบหน้าสลดตาจับจ้องแสงที่ลงลึกไกลเกือบสุดลูกหูลูกตาลุงสารีบรับไหว้ยกมือปัดโบกไปโบกมากล่าวย้ำคำเดิมว่าตนนั้นไม่ถือโทษทว่าสิ้นคำของลุงสาไม่ถึงอึดใจจู่ๆสอนก็หลั่งน้ำตาออกมาพรังพรูพร้อมกับพูดว่า แม้พี่ใหญ่จะตายไปแล้วสอนยังได้ยินเสียงเขาในหูอยู่เลยเธอกล่าวแล้วก็เอามือปาดน้ำตาพักพวกต่างปลอบใจซึ่งในความเงียบขณะปลอบใจเศร้าโศกกันอยู่นั้นจู่ๆลุงคงก็พูดขึ้นมาเช่นเดียวกันว่าตนก็ได้ยินเสียงร้องขณะตกลงไปของพี่ใหญ่เช่นเดียวกันไม่นานนักลุงสาก็พูดคำเดียวกันทำให้ชายวัยกลางคนสองคนที่อุตส่าห์กลั้นน้ำตาไม่อยากสำแดงความอ่อนแอออกมาเริ่มมีน้ำใสๆอาบแก้มแต่ว่าความเศร้าโศกของทั้งสามผ่านมาได้สักระยะหนึ่งความแปลกของเสียงพี่ใหญ่ที่แหกปากร้องขณะตกมันก็เริ่มได้ยินชัดขึ้นและดังมากขึ้นทุกคนเริ่มหยุดเศร้ามองหน้ากัน จากนั้นก็ถามถึงเสียงที่ได้ยินว่าได้ยินเหมือนกันหรือไม่ทั้งหมดพยักหน้างึกๆแล้วหันไปมองตามทิศที่ได้ยินปรากฏว่าทุกคนหันมองไปยังทิศเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมายนั่นคือทางข้างบน ระหว่างทางช่องบันไดวนเสียงของพี่ใหญ่ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆตามหูที่ได้ยินทุกคนที่แหงนหน้ามองกลับหันมามองหน้ากันแล้วก็หันกลับขึ้นไปมองทันใดนั้นบางอย่างขนาดเท่าเม็ดถั่วค่อยๆโผล่ให้ได้เห็นในความมืดมันมาพร้อมกับเสียงร้องอันคุ้นหูกระทั่งเห็นได้เต็มๆตา สิ่งที่กำลังตกลงมาคือพี่ใหญ่ทุกคนต่างตะโกนเรียกชื่อแต่ทว่ายังตกใจและงุนงงจึงคว้าเอาไว้ได้ไม่ทันลุงคมเห็นว่าพี่ใหญ่ยังไม่ตายและคิดว่ามันแปลกแต่ทางลุงสาไม่มัวมานั่งคิดวิเคราะห์แกตะโกนบอกให้พี่ใหญ่แหกปากร้องดังเรื่อยๆครั้งต่อไปพวกตนจะคว้าให้ได้ว่าแล้วลุงคมสอนและลุงสาจับมือกันทำเป็นเชือกสาเหตุที่การจับมือเรียงเช่นนี้เพราะคนที่ยืนกับคนที่ต้องคว้าตัวจะต้องเป็นชายมีแรงส่วนสอนเป็นตัวยึดและทำให้ทั้งสองถึงเป้าหมายเมื่อตระเตรียมแผนการกันอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แล้วทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอการตกลงมาของพี่ใหญ่อีกระลอกหนึ่งแต่ถ้าว่าก่อนที่พี่ใหญ่จะตกลงมาเสียงบทสวดภาษาบาลีอันสยองเกล้าก็กลับมาอีกครั้งเช่นเดียวกันปรากฏสำแดงเดชเกิดขึ้นเช่นเดิมทุกอย่างไม่มีผิดเพี้ยนแต่ซึ่งครั้งนี้พวกคณะเดินทางรู้ดีแล้วว่าเงาที่เห็นแม้จะหลอนแต่ก็ไม่ทำอันตรายใดๆว่าแล้วเงาพวกนั้นก็มาถึงพวกตนก่อนจะเดินผ่านลงไปข้างล่างตามด้วยเสียงแหกปากร้องของพี่ใหญ่ที่วนตกลงมาอีกรอบหนึ่งดีที่การตกในครั้งนี้มันไม่ได้เร็วมากต่างจากการตกบนโลกและแล้วลุงสาแกก็เหยียดสุดปลายแขนคว้ามือของพี่ใหญ่ได้สำเร็จลุงคมกับสอนผสานแรงดึงพวกเขาขึ้นมาทันทีที่แผนการสำเร็จแต่ละคนนอนแผ่ล้ากลับมานอนหอบแหกๆด้วยความเหนื่อยและตื่นเต้นเสียงหัวใจดังอยู่ในทรวงอกเต้นโครมครามสนั่นแทบจะทะลุแต่ก็หาได้มีสิ่งใดขวางรอยยิ้มแห่งความปิติหลังจากสูดอากาศเข้าเต็มปอดทุกคนต่างหัวเราะลั่นออกมาด้วยความดีอกดีใจคำแรกที่พี่ใหญ่กล่าวคือคำว่าขอบคุณด้วยน้ำเสียงที่แหบเรือเนื่องจากแหกปากร้องไม่ได้หยุดพักทุกคนไม่ได้พูดอะไรจนเหตุการณ์กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งลุงคมรีบถามว่า ข้างล่างนั้นมันมีอะไรหรือไม่ พี่ใหญ่ก็ตอบทันควันมีแต่บันไดวนเห็นแล้วชวนเวียนหัวลุงสาจึงถามย้ำไม่เห็นแม้ประตูหรือสิ่งที่เหมือนกับทางออกเลยหรือพี่ใหญ่ก็ส่ายสะบัดหน้าก่อนจะชะงักนิ่งไปเล็กน้อยแล้วดวงตาก็โตทำเสียงตื่นเต้นตอบว่าเห็นพวกวิริยะขณะกำลังตกแต่พวกมันไม่ได้ทำอะไรเพียงแค่แหกปากร้องตกใจลุงคมก็ถามต่อพวกมันห่างพวกตนไกลไหมพี่ใหญ่พยักหน้าก่อนพูดว่า แต่หากพวกเราเดินเดินพักๆอีกไม่นานก็อาจจะได้พบกัน ว่าแล้วลุงคมก็สั่งให้ออกเดินทางต่อทำให้ลุงสาถามขึ้นเดินทางไปไหนทางออกอะไรนั่นก็ไม่มีเห็นไอ้เงาพวกนั้นหรือไม่สักพักมันก็วนกลับมาใหม่ตั้งแต่เดินมา 3-4 รอบแล้ว ลุงคมสวนกลับทันทีจะให้ทำอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่าค่อยคิดตอนนี้ห่างจากพวกสยามเทรดดิ้งก่อน ทุกคนไม่มีทางเลือกลุกขึ้นตั้งหน้าตั้งตาออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าพี่ใหญ่ก็ต้องกลับมาทำหน้าที่คือแบกร่างของภพซึ่งเขาแบกไปบนไปว่าเป็นชีเปลือยหมดสติก็ดีไม่ต้องรับรู้อะไร สอนที่ได้ยินก็ตำหนิพี่ใหญ่ที่กล่าวว่าเช่นนั้นเอาล่ะครับทางออกจะอยู่แห่งหนใดเงาพวกนั้นคืออะไรโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าผจญภัยหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่